จัดคนอยากออกรถน้อยมาให้สำหรับคันนี้ออกรถ หนึ่งพัน ได้ประกันป หนึ่ง จบที่เรา ใครที่ตามหา Vios อยู่คันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า ปี สองพันยี่สิบ มีประวัติหรือไม่มีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ปี สองพันยี่สิบ เปิดมาให้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจต้องดูคลิปนี้ สวัสดีค่ะ อยู่กับมาดามเอรถมือสองอีกแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้จัดมาให้ในส่วนของ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นที่ใครๆก็ตามหาใครๆก็อยากเป็นเจ้าของเครื่องพันห้าเครื่องแรงเครื่องพุ่งบอกเลยว่าขึ้นเขาลงห้วยตอบโจทย์ สายมุดสายขึ้นเขานะคะ บอกเลยว่าโซนระนองชุมพรรุ่นนี้ฮิตกันมากภูเก็ตก็ใช้ดีค่ะ เครื่องพันห้านะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ต่อให้ใช้มากี่ปีกี่ปีก็ไม่มีตกค่ะ แล้วก็ Vios อยู่กับคนไทยมายาวนานนะคะ ลูกค้าคันนี้ปี สองพันยี่สิบ มาพร้อมกับเลขไมล์ สามหมื่นเก้าร้อยห้าสิบห้า กิโลค่ะ ใครที่ดูคลิปนี้จบแคปหน้าจอมานะคะ ได้ประกันป หนึ่ง เรียบร้อยนะคะ น้องๆที่ไม่มีประวัติเครดิตก็สามารถเป็นเจ้าของได้นะคะ อายุงานค่ะลูกค้า สี่ เดือน หก เดือนก็ออกได้นะคะ ถ้ามีประวัติการผ่อนอะไรก็ได้เกิน หนึ่ง ปีค่ะ ผ่อนตรงนะคะ อายุงานน้อยออกได้ค่ะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นชาวสวนชาวไร่ชาวนาค้าขายนะคะ ถ้าสนใจรถคันนี้ ยกหูมาเลยที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดแปดเจ็ดแปด นะคะ เซลเอเสรีไทยรถสวยค่ะ มาเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นสีขาวเดิมรอบคันค่ะลูกค้ารถตรวจเช็คให้เรียบร้อย สามสิบ จุด เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ เรามีศูนย์บริการเป็นของตัวเองค่ะ รถทุกคันก่อนเอามาขายนะคะ เช็ครถให้ทำรถให้เปลี่ยนถ่ายของเหลว เปลี่ยนยางตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยค่ะ ก่อนเอามาจอด ที่สำคัญคันนี้นะคะ รถไมล์น้อยด้วยไมล์สามหมื่นเหมือนได้ป้ายแดงค่ะ จัดมาให้ในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ถูกมากลูกค้า เพราะเป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า บางคนบอกว่าประวัติดีฟรีดาวน์ได้ ตัว หนึ่งจุดห้า ไม่มีประวัติผ่อนอะไรเลยก็ฟรีดาวน์ได้เหมือนกันค่ะลูกค้า นี่นะคะ มาพร้อมกับโฟมไฟหน้าไซส์แจ๋วนะคะ นี่ค่ะ กระจังหน้านะคะ ก็สวยๆหล่อๆ สีดำตัดขาวอย่างนี้เลยนะคะ ยางค่ะลูกค้ามาดูยางกันนะคะสำหรับคันนี้เป็นยางปีไหนนะคะ สำหรับยางรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ดอกยางหนาๆ น้องๆใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ เพราะของเราเช็คให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ในส่วนของฟิล์มนะคะ ได้ฟิล์มเดิมรอบคันค่ะลูกค้า ฟิล์มเดิมนะคะ ถ้าไม่ชำรุดเราไม่เปลี่ยนให้ เพราะว่าฟิล์มเดิมจากกันรังสี ยู วี ได้ดีกว่านะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ ก็ที่กระจกก็ได้ไฟเลี้ยวมาด้วยนะคะคันนี้ ไล่มารอบคันนะคะ ลูกค้าร่องรอยการใช้งานมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แผลใหญ่ๆตำหนิไม่มีค่ะลูกค้าของเราเก็บสีไปทั้งแถบก็ไม่เอามาขายค่ะพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดไปเลยค่ะไม่เอามาขายเด็ดขาดค่ะเน้นขายออนไลน์เป็นหลักลูกค้าดูรถเป็นนะคะเวลาลูกค้าที่จองออนไลน์เขาไม่เคยเห็นรถนะคะบางคนจองมามาเห็นรถวันรับรถทีเดียวถ้ารถไม่สวยไม่ตรงปกนะคะเขาไม่รับรถมันเสียเวลาค่ะเพราะฉะนั้นรถของเรานะคะมั่นใจได้ค่ะรถผ่านการตรวจลงเว็บไซต์รถโดนใจนะคะสองร้อยกว่าจุด คานรถโครงสร้างรถห้าดาวแน่นอนค่ะลูกค้าจำป้ายทะเบียนไว้แล้วเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะคะ ไล่มารอบคันค่ะลูกค้านี่เลยค่ะสำหรับ Vios นะคะคันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะคะได้อะไรมาบ้างค่ะเซ็นเซอร์หลังมีมาให้สองจุดนะคะลูกค้านี่เลยค่ะ เซ็นเซอร์หลังนะคะแล้วก็เดี๋ยวน้องเอเปิดให้ดูช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะว่าใส่อะไรได้บ้างมีอะไรมาให้เราไหมนะคะมาเลยค่ะนี่นะคะสำหรับช่องเก็บสัมภาระด้านหลังของ Vios คันนี้นะคะลูกค้ารถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะเป็นปี สองพันยี่สิบ ช่องเก็บสัมภาระก็ใส่ได้เยอะแบบนี้เลยแล้วก็คันนี้ยังมีที่ถาดรองน้ำมาด้วยนะคะไปตลาดซื้อกับข้าวก็ใส่ได้เลยค่ะไม่เปียกนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านล่างค่ะมาดูกัน เปิดได้หลายชั้นนะคะลูกค้านี่ล้อสแปร์แม่แรงอุปกรณ์ต่างๆมีมาให้ครบเซตค่ะลูกค้าหัวน็อตทุกจุดนะคะของตัวรถนะคะ ดูได้เลยค่ะของเราเกลียวน็อตไม่แตกนะคะไม่มีการเปลี่ยนมาแต่อย่างใดนะคะท้ายเดิมแน่นอนไม่เคยโดนชนท้ายมาแน่นอนค่ะนี่นะคะหัวน็อตเดิมๆแผ่นกันความร้อนสภาพเดิมค่ะมาเลยค่ะวนรอบคันกันต่อเลยนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูความสวยของตัวรถสีรถได้เลยนะคะลูกค้า รอบคันถือว่าโอเคเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะพาไปชมภายในคันนี้ใครดูรถไม่เป็นนะคะตามน้องเอมาเลยคลิปนี้เราจะให้ดูกันแบบโปร่งใส จุดสำคัญสำคัญกันแบบเน้นๆเลยค่ะ เขาดูกันยังไงรถชนมาไหมพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือเปล่าดูยังไงน้องเอตามมาเลยค่ะลูกค้า ด้านแรกเลยค่ะลูกค้าขอบนะคะขอบประตูไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังด้านหน้าด้านข้างนะคะลูกค้าดึงให้หมดเลย นี่ค่ะ เวลาโรงงานเขาประกบชิ้นส่วนนะคะลูกค้าสองแผ่นเนี่ยค่ะประกบด้านบนกับด้านในก็จะมีส่วนโค้งที่มันเว้าตรงกันแบบนี้แล้วก็หมุดนะคะเม็ดอาร์ค เรียงตัวกลมสวยแบบนี้เรียงเป็นแถวนะคะแล้วก็ยางนะลูกค้าดูได้เลย สีแต้มมาจากโรงงานนะคะนี่ค่ะตอนแรกมาทำงานใหม่ๆก็สงสัยว่าทำไมลูกค้าชอบดึงดูนะคะก็ขายไปเรื่อยๆนะคะเกือบสิบปีแล้วก็ศึกษาไปเรื่อยๆก็ดูรถเป็นพอสมควรนะคะเผื่อว่าบางคนยังดูไม่เป็นหรือว่ายังไม่มั่นใจนะคะก็มีเพื่อนเป็นช่างมีทีมงานเป็นช่างพากันเข้ามาได้เลยนะคะ เราไม่ขายอยู่แล้วนะคะนึกถึงใจเขาใจเรานะคะหารถคันหนึ่งใครๆก็อยากได้รถสวยนะคะลูกค้านี่ค่ะด้านหลังนะคะนี่ ประกบชิ้นส่วนเดิมโรงงานเม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวแล้วก็เมื่อกี้ลืมให้ดูหัวน็อตด้านข้างค่ะ เดี๋ยวให้น้องตากล้องให้ดูหัวน็อตแผงประตูด้านข้างนะคะ ประตูไม่เคยเปลี่ยนมานะคะ ลูกค้าหัวน็อตเดิมไม่มีรอยเกลียวน็อตไม่แตกเลยนะคะ ลูกค้าเกลียวน็อตเดิมนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปด้านซ้ายกันต่อค่ะ ลูกค้า ขวาสวยแล้วซ้ายสวยหรือเปล่า ตามมาเลยค่ะ มาเลยค่ะ ลูกค้าด้านซ้ายค่ะ นี่เลยนะคะ ดึงให้ดูได้ทุกบานทุกจุดนะคะ นี่ค่ะ เม็ดอาร์คนะคะ ด้านซ้ายก็เรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวค่ะ หัวน็อตค่ะลูกค้า หัวน็อตแผงประตูด้านซ้ายค่ะ นี่นะคะ เรียกได้ว่าเดิมทุกจุดกันเลยทีเดียวค่ะ ใครได้ไปราคานี้คุ้มสุดๆนะคะ รถมือสองนะคะ ลูกค้าถ้าเกิดว่าลูกค้าเครดิตดีนะคะ ใช้เรทดอกเบี้ยพิเศษได้เลยฟรีดาวน์ศูนย์บาทก็ใช้เรทดอกเบี้ยพิเศษได้เลยไม่ต้องอัดดาวน์นะคะ ลูกค้า มาเลยค่ะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะ หัวน็อตนะคะ ลูกค้าอ่ะ เสร็จแล้วนะคะ รอบคันกันไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันว่ารถคันนี้เบาะเป็นเบาะอะไร เป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้า เบาะผ้าสวยๆไม่มีรอยขาดรอยเย็บนะคะ เดี๋ยวให้น้องตากล้องเข้าซูมเข้าไปให้นะคะ เบาะผ้าค่ะลูกค้าเดิมโรงงานนะคะ เรียกได้ว่ารถใช้งานน้อยนะคะ ลูกค้าเบาะไม่มีรอยขาดรอยเย็บเบาะเดิมโรงงานนะคะ แล้วก็เบาะผ้าข้อดีก็คือว่าไม่อมความร้อนนะคะ ลูกค้า นี่เลยค่ะ จอดตากแดดขึ้นไปนั่งก็คือไม่อมความร้อนนะคะ คอนโทรลด้านหน้าสวยๆค่ะหรูหรานะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ลูกค้า นี่ค่ะหน้าจอนะคะ ก็ประมาณนี้ใครจะแต่งจอเพิ่มหรือจะใส่ฟังเพลงอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ มาเลยค่ะ ตามมาดูห้องเครื่องรถคันนี้กับเซลเอกันค่ะ ป้ายทะเบียนตรงห้องเครื่องมาดูกันค่ะ นี่นะคะ ลูกค้าสำหรับ VIOS ปี สองพันยี่สิบ หนึ่งจุดห้า มิตรนะคะ เครื่องก็ วี วี ที ไอ นะคะ ลูกค้าสำหรับตัวเครื่องนะคะ ห้องเครื่องเครื่องหมายมอกหัวน็อตตามด้านหน้าคานด้านหน้านะคะ แล้วก็แก้มด้านซ้ายแก้มด้านขวา หัวน็อตเดิมไม่มีรอยขยับ หัวน็อตฝากระโปรงค่ะ ลูกค้าเดิมๆนะคะ นี่ค่ะ แผ่นกันความร้อนสภาพสวย และในส่วนของห้องเครื่องค่ะ ลูกค้ามาดูความสวยของตัวเครื่องกันค่ะ นี่นะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ สนงสนิมก็คือมีน้อยมากค่ะ ลูกค้า แล้วก็น้องเอยังเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อย รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้ สอง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลค่ะสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ โทรหาน้องเอโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดแปดเจ็ดแปด ลูกค้าออนไลน์นะคะ สนใจโปรโมชั่นนี้นะคะ ลูกค้าขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ออกรถ หนึ่งพัน มันมีอยู่จริงค่ะ ไม่ได้ขายฝันใครสนใจยกหูมาเลยนะคะ ปรึกษาเลยว่าเงื่อนไขเป็นแบบไหนนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดแปดเจ็ดแปด มี สาม สาขาทั่วประเทศค่ะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นสาขากรุงเทพนะคะ อยู่หนองจอกมีนบุรี สาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ สี่แยกตาปานกับสาขาสนามบินค่ะ ย้ำโปรโมชั่นกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะลูกค้าสำหรับใครที่จับจองรถกับเรานะคะ ฟรีจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะคะ ฟรีในส่วนของช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ สอง ปีค่ะลูกค้าเกิดเหตุฉุกเฉินกุญแจติดในรถน้ำมันหมดยางแตกรถยกรถสไลด์ เรามีวิ่งช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง ปี เพราะฉะนั้นใครสนใจโปรโมชั่นนี้สามารถยกหูมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด แปด เซลเอเสรีไทยรถสวยค่ะ